กฎของการมีค่าในตัวเอง จำไว้ครับ สิ่งที่ผิดพลาดมากที่สุดคือ คนส่วนใหญ่พยายามเรียกร้องเพื่อให้แฟนทำอะไรบางอย่างนะครับเพื่อให้ตนเองรู้สึกว่ามีค่าแต่ในความเป็นจริงคือเราต้องสร้างคุณค่าในตัวของเราเองจนอีกฝ่ายเห็นค่า และจะปฏิบัติกับเราแบบทนุถนอม การไม่ทำ3ข้อนี้คุณจะมีคุณค่ามากขึ้น10เท่าเมื่อเทียบกับคู่อื่นหรือเทียบกับมือที่สาม คือคุณดูสวยขึ้นมาเลยนะครับคุณดูมีออร่าจังช่วงนี้ดูเนี่ยดูมีน้ำมีนวลจัง ดูมีพลังบวกจังดูน่าอยู่ใกล้จังครับ เพียงแค่ไม่ทำ3ข้อนี้คุณจะมีค่าขึ้นมาทันที1ครับ คืออย่าไปล่วงล้ำข้อมูลส่วนตัวของเขา เช่น ขอเช็ค password โซเชียลมีเดียเป็นเพื่อนกับใคร add กับใครคนนี้เป็นใครคนนั้นเป็นใครจำไว้ครับ ในความสัมพันธ์ถ้าเราพยายามที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเขา มันคือการประกาศแล้วว่าคุณเป็นรองเขาครับ ความสัมพันธ์ที่ดีคือคุณต้องทำให้อีกฝ่ายอยากรู้ข้อมูลส่วนตัวของคุณ พอคุณไปเล่นเกมแบบนี้มันเลยทำให้คนรู้เลยว่าอ๋อไอ้นี่มันแคร์มากกว่าจำได้ไหมครับใครแคร์มากกว่าคนนั้นก็แพ้ครับ สองครับคือการไปห้ามเขาในการที่จะคบใครบางคนเพื่อนคนนี้ไม่ต้องไปคบนะครับคนนี้ชอบพาคุณทะเลถลายกลับบ้านค่ำๆดึกๆเดินเดินมืดๆต่างๆพวกนี้อย่าคบคือพยายามไปห้ามครับไอ้คนคนนี้ในโซเชียลมีเดียคนนี้ฉันไม่สบายใจคุณต้องลบนะอันนี้เป็นแฟนเก่าคุณหรือเปล่าต่างๆพวกนี้ลบออกไปเดี๋ยวนี้ทำไมคุณไม่ทำให้สถานการณ์นี้กลายเป็นเขาที่ต้องมาจ้ำจี้จ้ำไชเรา แต่ทำไมคุณต้องกลายเป็นคนที่ไปจ้ำจี้จ้ำไช คนอื่นเนี่ย คุณทำแบบนี้มันคือการลดราคาค่าตัวของคุณลงมาโดยที่คุณไม่รู้ครับ สามครับคือการแสดงความไม่พึงพอใจเมื่อเขากำลังคุยกับใครสักคนนะครับคนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนของเขาก็ได้ ญาติพ่อแม่พี่น้องอะไรก็ตามแต่พวกนี้แต่คุณแสดงความไม่พึงพอใจครับ สิ่งนี้ลดราคาค่าตัวของคุณแบบสุดๆมันจะมี48ข้ออีกถ้าคุณยิ่งทำจะยิ่งลดราคาของตัวเองและจะยิ่งดูไร้ค่าครับ และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ 99% ในเมืองไทยยังไม่รู้ครับ และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ 99% ในเมืองไทยยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ครับข้อมูลนี้เป็นข้อมูลใหม่เลยครับ คุณจะเป็นคนไทยคนแรก ที่รู้ครับ ว่า48ข้อนี้ เป็นเหตุผลให้แฟนขอเลิกขอหย่าและเป็นเหตุผลให้คนเริ่มหมดรักทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ถ้าคุณทำ48ข้อนี้ มันทำให้คนรู้สึกเบื่อ แล้วคุณจะลดราคาค่าตัวของตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยครับและครูคมรู้สึกว่า48ข้อนี้ยังไม่ถูกสอนในเมืองไทยในตอนนี้ ใครอยากได้48ข้อนี้นั่นหมายความว่าคนที่ทำจะได้เป็นคนแรกครับพิมพ์คำว่ามีค่าครับตามด้วยหมายเลข1บอทจะส่งข้อมูลให้คุณทั้งหมด โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่น้อย และสิ่งนี้จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่เลอค่ามากขึ้นคุณจะกลายเป็นคนที่มีค่ามากขึ้น และสิ่งนี้จะทำให้คุณไม่ต้องวิ่งไล่ตามใคร วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ 990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง 7 ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ